ให้ทายว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ไปดู spoil กัน ตรงนู้น อยู่ สิงคโปร์แล้ว ตมที่นี่นะคะสำหรับคนไทยนะสำหรับประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ให้เราสแกนตู้ได้เลยไม่ต้องพบปะเจ้าหน้าที่เว้นแต่ <laughs> เว้นแต่
หืม
ถ้าคุณเปลี่ยนทรงผมมาแบบพี่เจตแล้วเครื่องสแกนไม่ได้จับการสแกนก็อาจจะต้องแบบไปเจอเจ้าหน้าที่ที่เป็นคน
มันเกี่ยวกันหรือเปล่าพี่ไม่
ไม่รู้เกี่ยวกันไหมพี่เจตสแกนตั้งสองเครื่องอะ
เราไม่ได้ลงทะเบียนไม่ใช่เหรอเออแต่สแกนแล้วมันไม่ติดต้องไป
สแกนสองเครื่องแล้วไม่ติดแต่ว่าพี่เจ้าหน้าที่ตมก็ไม่ได้อะไรนะก็คือให้ผ่านอยู่ตอนนี้เราลงเครื่องมาแล้วก็อยู่ Terminal สี่นะคะแต่ว่าเราจะไป น้ำตกของสิงคโปร์ที่อยู่ในสนามบิน
สูงที่สุดในโลกนะ
ที่เขาบอกสูงที่สุดในโลก
น้ำตกจิว
น้ำตกจิวต้องนั่งบัสจากเทอสี่ไปเทอสองทำไมเทอสี่กับเทอสามมันถึง
เจ
ไกลกันขนาดนี้ นี่นะคะมีทางเข้าเราก็จะเดินเข้าตรงไปเลย ถึงแล้วสิงคโปร์ ก่อนมาคือพอรู้นะคะว่าแบบสิงคโปร์เนี่ยเขาพยายามทำเมืองของเขาให้เป็นพื้นที่สีเขียวให้มีพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุด ก็ไม่คิดว่าจะสุดขนาดนี้จริงๆ เรามาจากสนามบินโดยขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะคะ สาย East West Line มาเปลี่ยนสายที่ทานาเมล่านะคะแล้วก็จะไปลงตรง City Hall นะเพื่อที่จะไปเก็บของที่ที่พักก่อนเราเดินทางในสิงคโปร์โดยใช้บัตร EasyLink นะคะ วิธีเติมเงินแปะไว้ แล้วก็
ใช้เงินสด
อ่ะแคช
อืม
แล้วก็เสียบตรงนี้
เงียบ สิบเหรียญ
Confirm
อ่า
สิงคโปร์ ตอนนี้นะคะเราอยู่แถวคาคี ก็คือจะมีร้าน drink เต็มไปหมดแต่มุมนี้สวย ดูสิ จิจิ Noodle House เราอยู่ไหนนะคุณพี่
Food court ที่เรียกว่าอะไรอ่ะ
หงลิม
หงลิง <laughs> เออ food court ที่สิงคโปร์มันก็จะมี food court แบบเนี้ย
หลายที่ใช่
เออที่เป็นนโยบายของรัฐจัดสรรให้ผู้ทำการค้าเนี่ยเข้าไปขายในที่ที่จัดสรรไว้ให้ตามตึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะดูเป็นระเบียบวินัยไม่ไม่รกไม่อะไรเงี้ยแล้ว
อืม อ่า แล้ว
แล้วประเด็นคือของอร่อยๆมันก็จะซ่อนอยู่ตามร้านพวกเนี้ยไม่เรียกว่าซ่อนแม่งมีทุกที่เลย
อ่า ตอนนี้กำลังต่อแถวนะคะ เล็งเป้าหมายแรกไว้ ห้าร้อยกว่ารีวิว ก็คือร้านใจใจ Noodle House ปะ
ใจใจ
ใจใจ Noodle House
เออมันมีบะหมี่แกง
คิวยาวอยู่นะ
กะหรี่แล้วก็เขาบอกว่าซอสของหมูแดงอร่อยมาก
เออ
เดี๋ยวลองชิม
โอ้ได้มิชลินไกด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วก็มา สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ ในปีนี้ อย่าง ไหนเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง พริกดอง
ดอง
แล้วก็พริกไม่ดอง <laughs> เราได้ มาแล้วนะคะ หลังจากยืนรอครึ่งชั่วโมง เพื่อจะสั่งแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมง เพื่อรอรับของสิริคร่าวๆประมาณแบบรอชั่วโมงหนึ่งก็ได้น่าจะซอสหวานมั้ง อันนี้เป็น signature นะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะมี signature อีกอันก็คือก๋วยเตี๋ยวที่ราดแกงกะหรี่ แต่ว่าเฟิร์นสั่งไม่ทันเพราะว่าหมดก่อน แต่เขาแบบใจดีมาก เขาเอา แกงกะหรี่แบบเออที่เหลืออีกนิดหน่อยอ่ะแบ่งให้เราชิมฟรีด้วย ของพี่เจเป็นไงอ่ะหวานเหรอ
ใช่ไหนงั้นงั้นพี่กินจริงจังเลยนะ
นี่เขาได้มิชลินไกด์มาหลายปีนะ
หลายปีสิบเกือบสิบปีมั้ง
ปีนี้ยังไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ครบไง ยังไม่ครบปี
ไหนขอเส้นก่อน
ไม่ถึงเวลาแจก
อืม
คุ้มปะคุ้มที่รอชั่วโมงปะ
มันแปลกจริงว่ะ
มันแปลกยังไงมันมันแปลกดีหรือมันแปลกไม่ดี
มันดี
เหรอ
มันหอมมันไม่เหมือนที่เคยกินอ่ะ
หอมเหรอ อ่าเนี่ยของพี่เจด
เออ
signature เลยของเด็ดของร้าน
มันเป็นเหมือนซอสหวาน signature จริงๆอยากปรุงให้เผ็ดนะแต่เขาบอกว่าให้กินทีละ step แบบว่าให้เรากินเส้นแบบ
ไม่เขาบอกว่าพริกอะถ้าจะเติมมาเติมได้เลย
อืม
แต่ว่าอย่างอื่นน้ำส้มอะพริกดองบวกน้ำปลาคือค่อยๆชิมแบบ
อ๋อ
ค่อยๆหยิบหยิบกินเหมือนกิมจิอะไม่ต้องเอาราดถ้าซุปเนี่ยเขาก็ไม่ให้เราราดนะเขาบอกว่าเออแบบเอาไว้ซดนะไม่ได้เอาไว้เท
เหรอ โอ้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 
เฟิร์นเป็นไก่ดำ
เอออันนั้นไก่เหมือน
ไก่หวาน
ก็จะคล้ายๆแบบซอสสูตรเฉพาะอะไรเงี้ยซอสเอ็กโอ
ซอสเอ็กโอ ดีไหม
หากินที่ไหนไม่ได้
อุ้ยหิวอ่ะไปกินมั่งดีกว่า
หากินที่ไหนไม่ได้จริง
ขอไปกินมั่งขอกินของตัวเองหน่อยเดี๋ยวเฟิร์นจะลองชิม แกงกะหรี่ฟรีก่อนโอ้ ไหนขอชิมหน่อยดิ
เป็นไงอ่ะ
สงสัยมันเอามันไม่เหมือนแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอะ
เหมือนแกงกะหรี่ภาคใต้ไหมพี่ว่ามันเหมือนแกงกะหรี่ภาคใต้
เอออาจจะเหมือนใช่
แกงกะหรี่พ่อเขาทำสีก็ประมาณนี้
เออใช่เหมือนแกงกะหรี่ภาคใต้เหมือนที่เอาจิ้มกับโรตีไหม
ใช่ใช่ก็เนี่ยแกงกะหรี่บ้านเรา
อ่าใช่อุ้ยอีกมือนึงถือกล้องอีกมือนึงถ่ายคือไม่ค่อยถนัดแต่ว่า ขอลองหน่อย อืม อืมอร่อยฮะ
ใช่ไหม
เส้นอร่อยอ่ะ
อืมเส้นมันหอมสดชื่น
ลองกินไหม
เหมือนกัน
ลองรสชาติแต่อันนี้จะออกแบบเหมือน
พี่ว่า
ซอสเห็ดอะ
ของพี่จะหวาน
ของเฟิร์นก็หวานแต่เป็นซอสเห็ดอะ เดี๋ยวลองใส่พริกเผาก่อนนะแต่อร่อยสุดยอด
มื้อแรกปลาไปเกือบสี่โมงแล้ว
เกือบสี่โมงแล้วอะ
อ๋อไม่เพิ่งบ่ายสามครึ่ง
เอาเหรอ
อืม
ดูนาฬิกาที่ไหนเนี่ย เนาะจะบ่ายสาม แต่ทั้งวันนะวันนี้เพิ่งได้เริ่มกินแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มทยอยหาของกินแล้วแหละเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าเราจะไปร้านไหนต่อของหวานของคาวหรือว่าอะไรดีนะ น้ำผลไม้ไหม
น้ำอ้อยเหรอ
น้ำอ้อย <laughs> เออเห็นเขาทำน้ำอ้อยกัน
อ๋อน้ำอ้อยน่ากินเนาะ
ใช่นี่เราไปพักผ่อนมาแล้วสักกุบสักกิบนะคะแล้วก็ตอนนี้เวลาเย็นแล้วล่ะน่าจะห้าโมงกว่าก็เดี๋ยว
จะหกโมงแล้ว
จะหกโมงแล้วเดี๋ยวเราจะไป Garden by the Bay อยากไปดูไฟ แต่ไม่รู้จะสามารถถ่ายไฟสวยๆมาให้ดูได้หรือเปล่า ไฟเปิดตอนทุ่มสี่สิบห้า
อาจจะต้องวางแผนนิดนึง ใช่
เดี๋ยวเราก็อาจจะใช้เวลาเดินทางก็ อาจจะพอได้รูปทั้งตอนมีไฟและตอนไม่มีไฟ ไปกัน Let's go go I want to let you go so many times before อยากกินขนมอ่ะ ข้างหลังเรานะคะเป็นวัดชื่อชื่อยากอ่ะเดี๋ยวเขียนชื่อให้แล้วกันแต่ว่าความสำคัญก็คือคนชอบมาขอพรและมาแก้ปีชงกันที่วัดนี้ อยู่ในย่านชัยนาทาวน์นะคะใคร
ไชน่าทาวน์อยู่ตรงไหนเฟิร์นพี่ไม่เคยมา
ตรงนี้ชัยนาทาวน์อยู่ตรงนี้ใช่
ในนั้นเหรอ ในนั้นเหรอ อันนี้ร้านใหญ่ของพี่แคมคอม
ว้าว ซอยข้างวัดจีนแก้ชงเมื่อกี้นะคะก็คือแบบว่าคึกคักมากที่เจที่น้ำแพงเนาะ แต่ข้าวถือว่ามันราคารับได้นะ
อันนี้ อันนี้หนึ่งจุดแปดก็ประมาณสี่สิบกว่าบาท
เออ สี่สิบกว่าบาทตอนกลางวันน่ะเรากินข้าวก็คนละห้าเหรียญดอลลาร์สิงคโปร์เนาะ
ห้าเหรียญ
ห้าคูณ
ห้าคูณยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ก็ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบ
ร้อยกว่าบาท
นี่เราไปทางนี้เฟิร์น
อ้าวไปผิดทาง
เรากำลังจะไปที่ไหน
ไป Garden by the Bay เหลือกี่บาท ที อี ยี่สิบสองไป Garden by the Bay นะคะ อุ้ยตรงนี้สวยมาก ถึงแล้วนะคะ Garden by the Bay อยู่ข้างหลังเฟิร์นตรงนู้น แต่ว่าข้างหลังเฟิร์นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ Cloud Forest ก็คือเป็นสวนแล้วก็ติดแอร์เนี่ยเนี่ยเห็นหลังคามันปะคือมาแล้วก็เชื่อว่าสิงคโปร์พยายามทำให้เต็มเป็นพื้นที่สีเขียวจริงๆ เพราะต้นไม้เยอะมาก คนเยอะมากๆเลย ส่วนข้างหลังนั้นก็คือเป็นตึกรูปเรือนะคะ
เฮ้ย สวยมากเลย สวยไหม
สวย สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เราก็จะหาของกินนิดหน่อย ชอบสิงคโปร์ตรงเนี้ยประดิษฐ์นะ ทำขึ้นทุกอย่างเลย แต่ aesthetic ไม่ไหว เมอร์ไลออน ของรักของข้า มาเจอที่สิงคโปร์ด้วยหมี่ซั่วของสิงคโปร์นะคะ เหนื่อยมากอะเดินเล่นจนเหนื่อยมาก
โอเคเราไปสิงก่อน
วันนี้นะคะ ไม่กล้าใช้คำว่าเช้านี้เลย เพราะว่าวันนี้ตื่นสายมากตื่นสิบโมงตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงแล้วเราก็เดินผ่านตึกสีๆที่เป็นไฮไลท์อะค่ะ ที่เขาชอบถ่ายรูปกันแต่ว่าตอนนี้สิงคโปร์แดดร้อนมากกลางวันนี้คือร้อนกว่าเมื่อวานเยอะ ก็เลยไม่รู้จะสู้ชีวิตไหวหรือเปล่ากระแดด
โอ้แล้วเราก็มาเจอกับร้านนี้นะครับ
ร้านนี้ดีค่ะ อร่อยมาก แล้วก็ถูกด้วย กินเยอะมาก คืออร่อยเกิน
หนึ่งดาวมิชลินสตาร์ที่ราคาถูกที่สุดเลย ถูกจริง อร่อยมากด้วย
ดูเมนูสิ ถูกมากเลยอ่ะ จานละเจ็ดแปดเหรียญเองอ่ะ
เจ็ดแปดเหรียญก็ประมาณสองร้อย
สองร้อยบาท แต่ได้กินมิชลา
ว้าว
เออ มิชลา
มิชลาสตินดาวเดียว
ร้านเมื่อกี้ชื่อ Hawker Chan นะคะ
ฮอกเกอร์ชานมิชลินสตาร์
อยู่ ไชน่าทาวน์ ร้านแกได้มิชลินสตาร์แต่ว่าแบบคนอย่างเยอะอะคนเยอะไม่ได้แปลว่ารอคิวนานนะ เออเขาจัดระบบดีคือเราสั่งแล้วเราก็ได้นั่งโต๊ะทานเลยนะ น่ารักอะ เมอร์ไลออน
ไหนไหน ไหนเมอร์ไลออน
เดินจากเยาวราชมาเรื่อยๆ ก็จะเจอวัดแขกนะคะ พี่เจด
快用不了，不然我也是想没有
เขามีที่อาบน้ำด้วยอะ เออหาร้านไอติมที่อยากกินไม่ได้นะคะ แล้วก็คราวเนี้ยผ่านร้านขนม
ขนม
ขนมจีนไม่ใช่
ขนม
<laughs> ขนมอะไรนะ
เอ่อขนมหวาน
ขนมหวานของจีนเออดู
แบบเพิร์เพิร์ฟไง ว้าว thank you
thank you อุ้ยของพี่เจมาแล้ว ลิ้นจี่ลำไย
เกากี้ไงที่เฟิร์นชอบ อืมอร่อย
หวานหวานเยอะปะ
หวานกำลังดี
กำลังดี มาแล้วของคนมาแล้ว เห็นไหม เหมือนเฉาก๊วยไต้หวันเลย ใครที่เจอใคร จังกู
แย่งกับเต่ากิน อ่าอ่าอ่าอุ้ยอุ้ยหก
โอ้ เทียนเทียน Chicken Rice นะคะ เจ้าดัง
เทียนเทียนว้าว
ว้าว
จะอกหมดเลย
ออกมาจากไชน่าทาวน์นะคะ เดินตรงข้ามมาฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นศูนย์อาหารแม็กเวล ร้านข้าวมันไก่เจ้าดังก็อยู่ที่แม็กเวลนั่นก็คือ ข้าวมันไก่เทียนเทียน กูชอบ อร่อยอ่ะข้าวแข็งๆร่วนๆ แล้วก็หอม ส่วนไก่นี่ชุ่มเลย เทียนเทียนอยู่ในแม็กเวล มุมถ่ายรูปยอดฮิตนะคะ Potato Head หน้าร้าน Potato Head เดี๋ยวเรา move location แป๊บหนึ่งนะคะ เปลี่ยนโซนจากไชน่าไปอาหรับบ้าง
อาหรับสตรีทล่ะ ระวังเด้อ
ว้าว ถึงแล้วอู้สวยมากเลยอะ มัสยิด ตรงอาหรับสตรีทนะคะอ้ายทุกคนกรี๊ดชอบสิ่งนี้ คนนี้ถูกใจสิ่งนี้สวยมาก ชอบอะอุ้ยแล้วข้างๆก็คือเป็นร้านอาหารนะคะ ตลอดซอยเลย ซอยตรงข้ามมัสยิดก็คือ เฮ้ยอยากเข้าร้านนั้นก็คือเต็มไปด้วยร้านเหล้า
เฮ้ยของเล่น
ใดๆคือเบียร์เยอะมาก แต่ไม่กินนะ มิชอบ อยู่ร้านของเล่นเนาะ
เมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้เฟิร์นอะไปละกล่องสุ่มหนึ่งตัวลูฟี่
ก็ ได้
แล้วได้อุซบฮะ
อ๋อยังยังเฮ้ยหรือมันบอก
เฮ้ย อะไรอะหรือเป็นนามินามิก็โอ เปิดดิ
นามิแน่เลยนามิจริงด้วยอ๋อมันเป็นซองเออเออชอบ
จริงปะ เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยงานดี สวยอ่ะ ชอบอ่ะ มันมีของแบบคิมิโนโตะเต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยลอดช่องสิงคโปร์
ยังดี
ออกมาจากที่พักแล้วนะคะ หลังจากพักผ่อนกันเต็มคาราเบล นัดจียูไว้ กินข้าวที่มารีนาเบย์ ตรงนู้น
ร้านอะไรนะ
ไฮตี้เหลา ถึงแล้วมารีนาเบย์ อันนี้เราอยู่ในตึกมาแล้วเนาะ
ตึกเรือนี่แหละ
ตึกเรือแล้วเนาะ
มารีนาเบย์แซน
เบแซนนะ หน้ามารีนาเบย์นะคะ ก็คือจะมี อ่างน้ำวน เช้าวันก่อนกลับแล้ว และเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปคู่กับพี่เมอร์ไลออนกัน ไปนำทีม
นำทีมอะไรก็ถ่ายเลย
tourist เยอะมาก เมอร์ไลออนนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นมาสคอตของสิงคโปร์นะ เพื่อเรียกนักท่องเที่ยวซึ่งก็เรียกได้จริงๆด้วย เนี่ยเช้านะ แต่คนเยอะมาก เหตุผลที่เมอร์ไลออนมีหัวเป็นสิงโตตัวเป็นปลานะคะ เนื่องจากชื่อเดิมของสิงคโปร์นะ คือสิงหปุระ แปลว่าสิงโต ดังนั้นมัสคอตที่เขาทำอ่ะเขาก็เลยจะสื่อถึงประเทศเขาด้วยการทำหัวเป็นสิงโต เหตุผลที่ตัวเป็นปลาก็เพราะว่าเป็นเมืองประมงนั่นเอง
มีให้เลือกระหว่างเนยกับเนยถั่ว Yeah.
อาหารเช้านะ เป็นไข่ต้ม แล้วก็อันนี้ signature ที่เป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์ก็คือ toast กรอบแล้วก็มีไส้ข้างในอะค่ะ
ไม่รู้โทสป่ะ อร่อยไหมเนยเหรอ
อืม ก็เหมือนขนมปังเนยเนยกรอบ กลับไทยกันนะ เอาจริงที่สิงคโปร์ก็คือของเล่นเยอะมาก เหมือนญี่ปุ่นอยู่นะ สิ่งที่เราได้ก็คือ กุกจ๋ากลับไทยกันนะ ใช้เวลาช้อปปิ้งกันพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรา รอไปกินข้าวมันไก่อีกรอบ แล้วก็ค่อยไปสนามบินมากิน
ที่เล่น
ข้าวมันไก่นะคะ โอ้โอเค
เอาละเจ้าถิ่นเขาบอกว่าอร่อยกว่าเทียนเทียนอร่อยกว่าร้านอื่นเลยนะชื่อร้านอะไรนะวีนัมกีเออ
ปลาท่องโกะค่ะ ชุบมายองเนสไส้ข้างในเป็นเหมือนลูกชิ้นปลาจียูบอก อ่ามาถึงแล้ว บูกิสมาร์เก็ต ใช่แหละเหมือนจตุจักรเลย กำลังไป ตังงีนะคะ จะไปขึ้นเครื่องบินแล้ว สิงคโปร์เป็นไงมั่ง
ก็สนุกดี อร่อยดีแล้วก็
เดินเยอะ
นั่นแหละไปไม่มีทางทั่วมันก็มีเยอะไปหมดหรือว่าจะแคบๆแต่มันก็ รายละเอียดเยอะ
อืม สิงคโปร์อ่ะถ้ามาหาของกินอ่ะคือดีนะ แต่ว่าต้องต้องทำใจเรื่องแบบราคานิดนึงน้องๆปารีสเลย แต่ว่าส่วนตัวชอบอาหรับสตรีทมากเลยนะ รอบนี้ปิด vlog ไว้แล้วนะ
ปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้ว แล้วก็คือเดี๋ยวเดือนหน้าก็คือเจอกันฟุกุโอกะ บ๊ายบ
บ๊ายบาย